ปัญหาใหญ่ๆของชาว Office ที่หลายๆคนอาจจะไม่รู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการนั่ง ต้องบอกเลยว่าผมได้ลองใช้เก้าอี้สำหรับใช้งานใน Office เนี่ยตั้งแต่ราคาถึงเป็นหลักร้อยไปจนถึงหลักหมื่น แล้วก็มันจะได้ประสบการณ์ที่แตกต่างกันมาก ผมเชื่อว่า EP เนี้ยหลายๆคนอยากจะรู้ว่าเราจะมีหลักการเลือกเก้าอี้อย่างไรให้มันเหมาะสม เพื่อที่จะไม่ใช่ว่าแบบจะซื้อเก้าอี้ยี่ห้อไหนมาก็ได้ รูปทรงแบบไหนมาก็ได้ ซึ่งวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวด้วย ผมจะพานักกายภาพครับมาให้คำแนะนำด้วยว่าสรีระของแต่ละคนมันมีผลไหมในการที่เราจะเลือกเก้าอี้ เก้าอี้ในแต่ละแบบวัสดุที่เขาให้มา ฟีเจอร์ที่เขาให้มารวมถึงเรื่องของราคาด้วย จะมาเลือกยังไงให้มันเหมาะกับสรีระของแต่ละคน เราจะใช้หลักการตรงนั้นมาพูดคุยกัน วันนี้เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันเกี่ยวกับเรื่องราวของเก้าอี้ครับ บอกเลยครับว่า EP นี้คุณจะสนุกสนานแล้วก็ได้ความรู้ไปพร้อมๆกับเราแน่นอน แล้วผมก็รู้สึกตื่นเต้นกับ EP นี้ด้วย นานๆทีได้เชิญแขกรับเชิญครับที่มีความเชี่ยวชาญในด้านนี้โดยเฉพาะครับ เดี๋ยวผมขอเชิญแขกรับเชิญพิเศษของเราครับ คุณครูก้องฮะเป็นนักกายภาพบำบัดที่จะมาให้คำปรึกษาเราเกี่ยวกับเรื่องนี้ขอเรียนเชิญครับ สวัสดีครับคุณก้อง
ครับ สวัสดีครับ ครูก้องนะครับ เป็นนักกายภาพบำบัดครับ ปัจจุบันเป็นครูสอนพิลาทิสที่ Powerhouse Pilates ครับ
ปกตินักกายภาพบำบัดเขา ให้คำปรึกษาหรือว่าหน้าที่ของเราหลักๆคืออะไรบ้าง
อย่างแรกนะครับ ถ้าคนไข้มาหาเราเนาะเขาก็ต้องการคำแนะนำ
ครับ
หรือว่าต้องการตอบคำถามของเขาว่าเขาเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับหนึ่งคือเราต้องให้คำแนะนำเขาได้สองเราก็ต้อง สร้างความชัดเจนให้กับเขาว่าเขาเป็นอะไร แล้วก็ช่วยรักษาเขาให้เขารู้สึกดีขึ้น แบบนี้ครับ
ได้เลยดังนั้นวันนี้ผมจะให้โจทย์หลักๆเลย
ได้ครับ
คือผมจะทำตัวเป็นชาวบ้านคนหนึ่งที่แบบว่า โอ้เดินเข้าไปในร้านที่แบบเขาขายอุปกรณ์สำหรับ Office คือเราเป็นชาว Office ทำงานมาหลากหลายปีแล้วคือสำหรับของผมเองเนี่ย การเลือกเก้าอี้ของผมณตั้งแต่ตอนที่มันไม่มีความรู้เลยนะถูกไว้ก่อน
อื
หรือไม่งั้น
ม
อ่ะดีอ่ะพอมีตังค์นิดนึงขอดีไซน์ก่อน
อืม
แต่ไม่รู้เลยว่าเอ้ยมันจะถูกแบบสรีระของเราหรือเปล่าอ่ะถ้าเป็นพวกเนี้ยผมคิดว่ามีหลายๆคนแบบจะสงสัยแบบผมนี่แหละดังนั้นวันนี้เรามาไขข้อสงสัยกันอยากจะให้ช่วยแนะนำหน่อยว่าถ้าหากว่าหลักการเลือกของเก้าอี้ที่เราจะนั่งใช้งานทำงานเนี่ยมันจะมีแบบ ต้องดูอะไรยังไงบ้าง
เอาได้เลยครับ ก็อย่างแรกนะครับ นั่งสบายครับ
เดี๋ยวผมขอลองนั่ง
ถ้านั่งไม่สบายต่อให้ถูกหรือแพงแค่ไหนเราก็คงไม่ซื้อถูกต้องไหมครับ
ต้องนั่งสบาย
นั่งสบายสอง เรานั่งชิดเก้าอี้ครับหรือว่าชิดพนักพิงก่อนนะครับลองดูต้องเลื่อนเข้ามาอีกครับ
อืม อืม อันนี้ใช่ไหมอันนี้คือท่านั่งที่ถูกต้อง
ใช่ครับนั่งหลังตรงนะครับพอหลังตรงปุ๊บ
อืม
จะเห็นช่องว่างตรงนี้ใช่ไหมครับดังนั้นเก้าอี้ที่ดีควรที่จะมี
อ่า
lumbar support หรือว่าไอ้ตรงนูนๆตรงเนี้ย
อืม
ที่มันคอยพยุงหรือว่ารับกับสรีระของเราตรงหลังล่างนะครับให้พี่ต้อมเอนมันได้เลยนะครับ
อืม อ่า
ถัดมาถ้าเรารู้สึกว่าเราเป็นคนอยากจะแหงนคอบ้าง หรือว่าอยากจะพักศีรษะบ้าง เวลาเรา
อืม
อยากผ่อนคลายจากการทำงานหนักๆ ก็ให้มีที่รับศีรษะหรือว่า head support อีก
อ่า
ซึ่ง head support ที่ดีก็ควรที่จะมีการเลื่อนขึ้นหรือเลื่อนลงได้ตามสรีระของเรา
อ่า อืม อ่า
สูงต่ำต่างกันเนาะ
ครับ
นะครับ มือสองข้าง แขนหรือ forearm ของเราเนี่ยควรวางไว้บนเขาเรียกว่า arm support นะครับ
ตัวนี้ใช่ไหม arm support อ่า
ตรงนี้แหละครับ ซึ่งเลื่อนได้เลื่อนไปด้านหน้าเลื่อนไปทางด้านหลังได้จะดีมากนะครับ
อืม
และให้ข้อศอกของเราเนี่ยงอสักประมาณ 90 องศา
90ประมาณนี้ใช่ไหมครับ
จริงๆต้อง เลื่อนเก้าอี้ขึ้นอีกนิดนึงครับเลื่อนเก้าอี้ขึ้นอีกนิดนึง
อืม ให้มันสูงขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับเลื่อนเก้าอี้ให้สูงขึ้นครับ
อันนี้ปึ๊บอันนี้ผมสูงสุดละไม่สูงสุดละ
ชึบ ทีนี้ ปรับ arm support ตรงนี้ครับลงอีกสักหน่อยหนึ่ง
arm support ลงก็ตรงนี้ ปึ๊บ
ประมาณนี้
ประมาณนี้
ใช่ครับยืดตัวขึ้นให้รู้สึกว่า
อืม
บ่าของเราหรือสะบักของเราเนี่ยรู้สึกผ่อนคลาย
อืม
นะครับไม่เกร็งหรือว่า
อ๋อไม่เก่งต้องไม่ยกไม่ไม่ยักไหล่อ่าโอเค
ยักไหล่ขึ้นมาถูกต้อง ซึ่ง arm support ตรงนี้ครับ ต้องสอดคล้อง กับระดับแป้นพิมพ์ด้วย
อืม
ถ้า arm support อยู่ตรงนี้แต่ระดับแป้นพิมพ์อยู่สูงข้อมือเราก็จะเป็นแบบนี้
อ่า เอาง่ายว่าคือสมมุติโต๊ะทำงานมันอยู่ที่ระดับเท่าไหร่เราก็ควรให้
นะครับ
arm support ให้มันอยู่ในเลเวลอ่า
อยู่ในแนวเดียวกันหรือประมาณ 90 องศานั่นเอง
ครับ
นะครับซึ่งนำไปสู่ข้อมือถัดไปครับ
อืม อืม
ถ้า คีย์บอร์ดหรือว่าระดับเมาส์ของเราเนี่ยระดับเมาส์คีย์บอร์ดอยู่สูงข้อมือก็จะอยู่ในท่านี้เนาะ
อืม ครับอ่า
ก็ต้องอยู่ในท่า flexion หรือว่าท่างอตลอดเลย
มันก็จะปวดแล้วจะรู้สึก
แน่นอนครับยิ่งค้างนานเท่าไหร่แรงกดที่ทางด้านหน้าข้อมือยิ่งมากขึ้นเท่านั้น
อืม
นะครับก็จะอยู่ในท่านี้ซึ่งไม่ถูกไม่ควร
เออหลายๆคนผมก็เห็นแบบเออบางทีคือ
นะครับ
ตอนที่เราเข้ามาผมก็จะชอบคือเราก็เคยไปดูเรื่องนี้มาบ้างผมก็จะเห็นเด็กๆบางคนก็จะแบบนั่งจ้องอยู่เงี้ย มันก็จะแบบไหล่ก็จะมีอันนี้ข้อมือก็จะเป็นอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ข้อมือ
ก็เลยพยายามแบบปรับเขา
แต่ที่พบได้บ่อย common ที่สุดไม่ใช่ที่ข้อมือครับ
ครับ
แต่เป็นยักไหล่ครับคือเราไม่ตั้งใจแต่มันจะช่วยเรา
อ๋อ อ่า อ่า
ช่วยยกไหล่ขึ้นมาให้ข้อศอกอยู่แนวเดียวกับข้อมือ
ก็ อืม ดังนั้น
รู้ตัวอีกทีก็คือปวดไปแล้ว
อ่านี่เลยที่บอกว่าใครบอกว่าเอ้ยทำไมชอบปวดปวดไหล่ปวดคอเพราะท่านั่งที่ผิดพลาด
ใช่ครับ ถูกต้องเลยครับ
อันนี้คือสรีเป็นเกี่ยวกับวาง position ให้มันเหมาะสมก่อน
ครับ โอเคพี่ต้อมนั่งต่อเลย
อ่ะโอเค อ่า
เอาก้นพิงชิดกับพนักพิงนะครับ
อ่า อ่าชิดแล้วครับ
ก้องจะไล่ต่อมานะครับ
อืม
พอก้นนั่งแล้วเรามาดูที่ขาของเราบ้าง
ครับ
วัสดุที่เรานั่งอะครับถ้าเป็นวัสดุบุนุ่ม
อืม
ก็จะช่วยรับ แรงกด
อืม
ไปที่ก้นหรือที่กระดูกของเราได้ดียิ่งขึ้น
ครับ
นะครับแล้วถ้าเป็นผ้าที่สามารถระบายอากาศได้ดีเวลาเรานั่งนานๆหรือเหงื่อออก
อืม
มันก็จะระบายอากาศได้ไม่แบบให้มันเฉอะแฉะใต้ข้อพับเรา
เพราะว่าบางคนอาจจะเหงื่อออก
ครับผม
มากกว่าบางคนเหงื่อเยอะบางคนเหงื่อน้อย
ครับ
งั้นอันนี้ก็มีผลในการที่จะเลือก
มีผลแน่นอนครับใช่
อ๋อ
ดังนั้นคนที่จะเลือกนะครับก็ต้องดูว่าโอเคเราเป็นคนเหงื่อออกง่ายเหงื่อออกเยอะ
อืม อืม
ก็ควรที่จะเลือกเป็นวัสดุที่ระบายอากาศได้ดีครับผม
อืม
ถัดมานั่งก่อนครับไม่ไปไหนครับไม่ไปไหน
อ่ะต่อ <laughs> โอเค
ขอบของที่เบาะนั่งนะครับควรห่างจากข้อพับประมาณ
ครับ
2-3 นิ้วนะครับ
อ๋อหมายถึงไอ้ตัวข้อพับตรงนี้ของเราใช่ไหม
เนี่ย นิ้วของกล้องเนี่ยแหละครับสอดเข้าไปเนี่ยประมาณ 2-3 นิ้วนะครับถ้ามันใกล้เกินไปมันก็จะไปชนที่ข้อพับ
อ๋อ ครับ
ซึ่งข้อพับเรามีทั้งเส้นประสาทและหลอดเลือด
อืม
นั่งนานๆอาจจะเฮ้ยขาชา รู้สึกเมื่อยขา
อ่า
อาจจะเป็นเพราะตรงนี้ได้ด้วยนะครับดังนั้นให้ห่างประมาณ 2-3 นิ้ว
2-3 นิ้วสอดเข้าไปเลยระหว่างข้อตรงนี้
ใช่ครับ มีพื้นที่ประมาณนั้น
อืม
นะครับก็จะรู้สึกสบายที่ข้อพับด้วย
อ่าดังนั้นถ้าสมมุติว่าใครที่ขายาวสมมุตินั่งชิดละขาอยู่ตรงนี้เลย
ก็ต้องเลือกเก้าอี้ที่สามารถเลื่อนออกมาให้เหมาะสมกับสรีระของแต่ละคนครับ
อืมยกตัวอย่างเช่นตัวนี้เดี๋ยวเราลองทำดูว่าได้ไหม
ลองทำเลยครับ
เฮ้ยเฮ้ยได้อันนี้เนี่ยตัวนี้ปรับได้ก็คือจากเดิมทีมันแบบอยู่ชิดแบบนี้แล้วเราก็จะเลื่อนออกมาแบบนี้เห็นไหมว่าแบบว่าถ้าใครที่ขายาวสูง180สูงยาวเข่าดี180 190ต้องพิจารณาเรื่องนี้ด้วยเพราะว่าถ้าไม่งั้นคือถ้ามันยื่นออกไปเยอะเกินไปขาเรามันจะห้อย
ใช่ครับ
เออประมาณนี้
ไปต่อครับ
อืมครับ
<laughs> เข่าก็ควรที่จะงอประมาณ 90 องศานะครับ
อืม
90-100 องศาโดยประมาณอยู่แถวๆนี้แหละ
ครับ
และเท้าของเราควรวางแนบกับพื้น
อืม
นะครับ ถ้า เก้าอี้ที่คุณมีอยู่ไม่สามารถปรับขึ้นลงได้มันสูงมากเลยแล้วเท้าคุณลอยคุณเป็นคนตัวไม่ได้สูงยาวมากนะครับก็หาอะไรสักอย่างรองใต้ฝ่าเท้าของเรา
อืม ลองใต้ฝ่าเท้า
ในการวางแต่ จะดีกว่าไหมครับถ้าเราสามารถเลื่อนขึ้นลงได้
อืม อันนี้ก็คือปรับมาตรฐานของการเลื่อนขึ้นลงแล้วก็ต้องให้หาเก้าอี้อันนี้แล้วผมเจออีกอันนึงก็คือครูก้องครับคือบางทีบางคนเลือกโต๊ะทำงานโต๊ะทำงานมันจะมีความสูงไซส์มาตรฐาน75เซนติเมตรบางคนอาจจะ85บางคนอาจจะ
ใช่ครับ ครับ
ซื้อมาเป็นแบบเกือบ1เมตรเลยอะ
โอ้
แล้วบางทีมันส่งผลให้อ่ะสมมุติจากเมื่อกี้ที่เราคุยกันว่าไอ้ตัวที่รองแขนอะมันจะต้องอยู่ในเลเวลเดียวกันกับพื้นผิวโต๊ะ
ครับ ครับ
อ่ะสมมุติอ่ะถ้าเราขึ้นมาอย่างนี้แล้ว มันพอดีแต่ โต๊ะนี้ต้องเก้าอี้นี่ต้องสูงขึ้นไปละต้องสูงระดับแบบขาลอย
ใช่ครับ
ดังนั้นทำไงต่อ
เดี๋ยวณตอนนี้นะครับมันมีนวัตกรรมหรือว่าหลายแบรนด์สร้างที่รองเท้าขึ้นมา
อ่า ก็เป็นที่รองเท้าเพิ่ม
ถ้าสมมติ อยากใช้รวดเร็วมากอะไรสักอย่างกล่องรองใต้ฝ่าเท้าได้ไม่ให้เท้าเราลอยถ้าเท้าเราลอยเราจะรู้สึกเกร็งและไม่สบายครับ
อืม อ่า
รวมไปถึงทำให้หลังเรามีการม้วนด้วย
อืมอย่างนี้ให้ลองไปสังเกตเนาะอย่างที่ผมบอกนะคือ
นะครับ
สรีระอย่างเช่นผมเนี่ยตัวไม่ค่อยสูงมาก
ครับ
ก็จะพยายามเลือกโต๊ะให้มันแบบไม่ได้สูงเกินไป75เซนหรือว่าบางทีถ้าเป็นโต๊ะไฟฟ้าได้ก็ยิ่งดีโต๊ะไฟฟ้ามันก็จะแบบว่า
อืม
อาจจะปรับลงไปต่ำได้หรืออาจจะสูงได้แล้วแต่คนแต่สรีระ
ครับ
ของตัวคนประมาณนั้น
ครับ อืม
อ่ะคราวนี้นอกจากผมละเดี๋ยวลองอีกสักคนหนึ่งดิผมอยากจะรู้ว่าถ้าหากว่า body หรือว่าตัวของผมอะเล็กกับคนที่ใหญ่เนี่ยหมายถึงแบบ
ครับ ครับ
body ที่แบบตัวใหญ่มากกว่าผมเนี่ย
ครับ
มันจะมีหลักการที่แตกต่างกันหรือเปล่านะเดี๋ยวขอเชิญ
ได้เลยครับ
น้องเต็นท์นะฮะจะให้มาเป็นนายแบบอีกคนนึงแล้วลองวิเคราะห์กันดูซิว่าถ้าหากว่าเรายืนเทียบกันอ่ะถ้าจะให้คำแนะนำของสองคนนี้เนี่ย
<laughs> ครับ
หลักการใกล้เคียงกันหรือเปล่ามีแตกต่างกันตรงไหนบ้าง
ได้เลยครับ
เต็นท์เข้ามาเลยครับ
ไซส์ Pro Max อย่างผมเนี่ย
โอ้โห
อ่ะ
ประมาณไหนดีครับ
แบบนี้อ่ะมีแบบเลือกต้องเลือกอะไรยังไงไหม
ร่างกายคนเรามันจะต่างกันที่1ความสูงเนาะ
อืม
ซึ่งเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่อง การปรับระดับเก้าอี้ไปแล้วซึ่งมันปรับได้ไม่มีปัญหาไม่ต้องห่วง
อืม ครับ
อีกด้านหนึ่งที่เราต้องคุยคือด้านข้าง
<laughs> ครับ
อืม
เมื่อลองนั่งครับถ้า
อ่านะ
ลองนั่งเลย
รู้สึกลองนั่งเลยครับ ถ้ารู้สึกว่าตรงเนี้ยบางคนคือไซส์ big มากเลยเนาะ XXL
อืม อ่า
ตรงนี้มันแน่นมันชนแสดงว่าเก้าอี้ตัวนั้นอาจจะไม่เหมาะกับคุณละ
อ๋อโอเคต้องดูไซส์กว้างๆด้วย
ดังนั้น ถูกต้องครับด้านข้างก็มีผลนะครับแต่ถ้าด้านข้างโอเคยังสบายสบายวางแขนได้ลองปรับดูแล้วฉันรู้สึกนั่งสบายดี
อืม อืม
แสดงว่าเก้าอี้ตัวนั้นก็โอเคสำหรับคุณ
อืม
ครับ
อืม
ส่วนขาความยาวขาอย่างที่เมื่อกี้คุยกันแล้วนะครับ ถ้ารู้สึกว่ามันห่างเกินไปหรือว่ามันชิดเกินไปเราสามารถเลื่อนเบาะ
3 นิ้วไหม
ไปทางด้านหน้าหรือไปทางด้านหลังเพื่อปรับให้เหมาะสมได้รวมถึงข้อเท้าและเท้าของเราที่ควรวางแนบกับพื้นนะครับถ้ารู้สึกว่าเข่ามันอยู่สูงเกินไปแสดงว่าตรงนี้เตี้ยเกินไปก็ต้องเลื่อนขึ้นอีกให้เข่าของเรางอสักประมาณ90องศา
อืม อืม อืม
ถึงจะพอดี ครับผม
อืม
เดี๋ยวผมขอถามครูก้องได้ไหมฮะ
ได้เลยครับ
คืออย่างนี้ครับด้วยความที่ผมเป็นคนที่นั่ง Office มานานมาก10 กว่าปีแล้วแล้วจะมีท่าที่แบบชอบมากๆเลยนะแล้วรู้สึกสบายที่สุดก็คือ
ครับ อืม อืม อ๋อ
อย่างเงี้ย
โอเค
มันสบายมากเลย
มี ผลเสียไหมมีผลเสียไหม
มันสบายมากเลย
อย่างนี้ครับครูก้องขอพูดต่อเลยว่าท่านั่งที่ดี ไม่สู้เปลี่ยนท่าบ่อย
อ่า
อ๋อ
ๆคุยต่อเลยนะครับว่า
อ่า
คือจริงๆท่านั่งที่ดีอ่ะ มันไม่มีอยู่จริง
ครับ
อืม
ถ้าเรานั่งท่านั้นนะที่เราคิดว่าดีอ่ะ8 ถึง 10 ชั่วโมง
มันก็
มันยังคงดีอยู่ไหม
อ่าโอเค
ดังนั้นกูก็จะใช้หลักการที่ว่าเรียกว่า micro break หรือพยายามเบรกตัวเองอยู่เรื่อยๆจาก
อืม
2 ชั่วโมงลุกทีกลายเป็นว่าอ่ะครึ่งชั่วโมงหรือ 45 นาทีลุกไปหยิบน้ำไปเข้าห้องน้ำเปลี่ยนท่าทางสัก 1-2 นาทีแล้วค่อยกลับมานั่งใหม่ ไม่ทำให้งานเราล่าช้ามากขนาดนั้นหรอกนะครับแต่มันจะช่วยให้กระดูกสันหลังของเราเนี่ยรับโหลดได้น้อยลง
อ่า
เรียกว่าเหมือนลดการรับโหลดไปชั่วคราว ให้มันขยับ
อ่าอ่าอ่า
สารอาหารหรือว่าเลือดที่มันถูกกดอยู่ไม่ได้ไปเข้าไปเลี้ยงเลยเนี่ยมันจะได้
อ่า
release และเลือดหรือว่าอะไรจะได้ผ่อนคลายกล้ามเนื้อเราด้วย
micro break อันนี้คำศัพท์ที่
หรือว่าซอยเบรกเล็กๆ
อ่า
แต่ถ้าสมมุติว่ามันติดพันกับงานมากๆชั่วโมงหนึ่งลุกทีก็ได้ไม่เป็นไรแต่พยายามอย่ารวดเดียว 4 5 6 ชั่วโมงแล้วลุกอันนั้นจะแบบ
นี่แอป อ่า
เมื่อยนะครับดังนั้นก็เลยจะบอกต่อไปว่า
เออแอป อืม
ถ้านั่งเรานั่งท่านี้ได้ไหม
อืม
นั่งได้
อืม
แต่อย่านานครับ
ครับอ่
อืม
เปลี่ยนท่ามายืดตัวขึ้นบ้าง
า อ่ายืดได้หดได้
นะครับแล้วถ้ายิ่งมี lumbar support หมุนตัวด้านข้างก็นิดหนึ่ง
อืม
จะยิ่งช่วย support ไม่ให้หลังเรา
อืม
ค่อมนะครับ
เรากดตรงนี้ <laughs> ว่ามือกดตรงนี้ก็เลยลง
ก็คือ
โอเค
โอเค
อย่างท่าที่ก้องบอกเมื่อกี้เราท่านี้จะเป็นท่าสบายของหลายๆคนนะครับก็คือแบบไม่ต้องยืดตัวตรงมากนะครับแต่ถ้านั่งท่านี้นานๆเนี่ยแรงกดที่ดิสหรือว่าหมอนรองกระดูกของเราเนี่ยจะค่อนข้างสูง
อ่า ครับ
แต่ถ้ามีอะไรสักอย่างด้านหลังรองรับสรีระเราอยู่เนี่ยแรงกดก็จะน้อยลง
อืม
แล้วทำให้เรารู้สึกสบายกับการนั่งมากขึ้น
อืม
นะครับ
อืม
ถัดมาที่พี่ถามไขว้ขาแย่ไหม
ครับ
อ่า
มันไม่ดีหรอกครับเพราะว่ามันคือการทำด้านเดียว
อ่า
แต่ถ้าเราทำสองด้าน
สลับกันไปมาอืม
ลองทำสองด้าน
เย่ก็คือ
ในระยะเวลาเท่าๆกัน
อ่าฮะ
ครูก้องบอกเลยว่าไม่ได้เสียหายอะไรครับ
ครับ
แต่คำถามคือใครไขว้ขาสองข้างบ้าง
อืม
ไม่มี
ใช่ไหมครับเราก็จะมีข้างที่มันเป็นโดมิเนนต์ที่เราถนัดข้างใดข้างหนึ่งซึ่งเราก็จะไขว้แต่ด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้ตลอด
<laughs> เออ อ่า ครับ
ซึ่งก็จะส่งผลเสียในอนาคตได้เนื่องจากกล้ามเนื้อต้องทำงานอยู่ด้านเดิมๆซ้ำๆแรงกดอาจจะ
อืม อ่า
เราไม่ได้กดก้นสองข้างเท่าๆกันเราอาจจะชิปไปข้างใดข้างหนึ่ง
อืม อืม
ทำให้ก้นฝั่งนั้นถูกกดทับมากขึ้นหรือว่ากล้ามเนื้อตรงก้นถูกกดทับมากขึ้น
อืม
นำไปสู่อาการปวดที่ก้นร้าวลงขาอย่างที่สลักเพชรอย่างที่หลายๆคนรู้จักนะครับ
อืม มันจะมีอีกสองท่านิยมที่ผมเห็นแล้วก็ผมก็ทำด้วยนะอันแรกก็คือไขว่ห้างนะอันที่สอง
อืม
ครับ
ก็คืออย่างนี้
ขัดสมาธิเออบางคนชอบนั่งแบบนี้
อันนี้พี่ต้อมก็ทำผมเห็นอยู่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อ่า เออ เพราะบาง
มันสบายมากเลยนะครับเนี่ย
ไม่เพราะบางคนก็คืออย่างที่บอกพอปรับเก้าอี้ขึ้นมาสูงแล้วเท้ามันลอยบาง
อ่า
ครับ
คนเขาไม่มีที่รองก็เลยคิดว่าเอาเท้ายังไงเดียวไม่ให้ตกก็เลยมาอย่างนี้
ใช่ ถูกต้องก็จะรู้สึกว่าถ้าเท้าลอยไม่สบายก็จะขึ้นมาท่านี้แทน
พอได้ไหม อ่า อ่า
ซึ่งเวลาเรานั่งท่านี้ครับหลังเราก็จะมีการทิ้วไปทางด้านหลัง
อ่า
ทำให้เราหลังโค้งไปทางด้านหลัง
นี่ไงอย่างเงี้ย
อ่าโอเค
เหมือนเดิมครับ นั่งได้ครับ
แต่ก็ต้องปรับ
อืม
แต่อย่านานครับ
อ่าอย่านาน
ใช่
ครับแต่ว่า
อืมแต่ก็มี
ถ้านั่ง
lumbar support ก็ช่วยได้ประมาณหนึ่ง
มันมีอีกท่ามันมีอีกท่าหนึ่ง
ไม่ ช่วยได้เยอะเลยแหละครับ
ช่วยได้เยอะ <laughs> เพราะ
มันมีอีกท่าหนึ่งที่คนแถวเนี้ยชอบนั่งครูก้อง
มันก็จะดัน
ครับ
ผมเห็นบ่อยทุกวันเลยครับอย่างนี้
ครับ โอ
เอน้ไงสบายเอาคอมไว้ประมาณเนี้ยประมาณเนี้ย
อืม
ข้อดีข้อเสีย
ประมาณนี้อะเอ็นสบายสบาย
ของการนั่งแบบนี้แล้วกัน
คือ
มันเอ็นได้ไงแล้วก็อย่างเงี้ย
เข้าใจครับ
ครับ
อืม
ทีนี้เอนเนี่ย ก็เหมือนก็บอกเหมือนเดิมว่าทำได้ครับแต่ถ้าทำแล้วรู้สึกไม่สบายให้เริ่มให้เปลี่ยนท่าได้เลย
อืม ครับ
อย่างที่ครูก้องบอกว่า
อืม
micro break เมื่อกี้30นาที15นาทีเนี่ยมันเป็นแค่เลขสมมุติขึ้นมาแต่ถ้าสมมุติว่านั่งไปแล้ว15นาทีมันรู้สึกไม่สบาย
ครับ อืม
ก็แสดงว่าร่างกายกำลังบอกอะไรแหละ
ต้องเปลี่ยนเลย
ต้องเปลี่ยนแล้วนะครับแสดงว่าท่านั้นน่ะเป็นท่าที่
ต้องเปลี่ยนเลย
โอเคอาจจะไม่ค่อยดีหรอก
อืม
เพราะว่าร่างกายได้บอกอะไรแล้ว
อืม
นะครับก็เปลี่ยนท่าได้เลย
อืม
นะครับถามว่านั่งได้ไหมนั่งได้นานนั่งได้พอสมควรครับแต่ก็ไม่ควรนานนะครับแล้วถ้ารู้สึกว่าหลังมันลอยๆไม่ติดกับเบาะ
ครับ อืม อืม
แสดงว่าหลังเราจะต้องเกร็ง
อ่า
อัพขึ้นมาอยู่ตลอด
มันก็จะ อาการแบบเอ้ยเกร็งหลังปวดหลัง
ใช่มันจะปวด
ถูกต้องครับอาการต่างๆก็จะสะท้อนมาที่เราเองเราก็จะรู้เองว่าโอเคมันปวดละ
อัน อืม แสดงว่าอันไหนถ้าเราแบบเกร็งมากตลอดเวลาอย่างเช่นอ่ะยกแบบเมื่อกี้อย่างนี้อ่าใบละเรียบร้อยเราก็เลยจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมช่วงนี้เหมือนคนมาขี่คอหรือคนมาขี่ไหล่อะไรเงี้ย
นะครับ ใช่ครับ
เพราะรูปแบบของการนั่ง อืม
ครับผม
เพราะรูปแบบของการนั่งเป็นอย่างนี้
อืม
นี่แหละก็เคยมันก็จะมีท่ามาตรฐานเนาะอย่างที่ครูก้องเขาแนะนำเราไปก็คือให้ปรับตามนั้นก่อนแต่ถ้าหากคุณจะปรับ รูปแบบที่คุณต้องการอย่างเช่นอะไขว่ห้างบ้างแต่ก็ต้องสลับ
ใช่ครับใช่ครับ
อะไรเงี้ยได้ไม่ผิด
แต่ก็ท่าที่ดีกว่าไขว่ห้างก็คือการวางเท้าอย่างที่ก้องบอกครับนั่งหลังตรงวางเท้าให้ติดกับพื้นท่านี้ก็จะเรียกว่าถือว่าเป็นท่าที่ดีที่สุดแล้วกัน
อืม ครับ อืม อืม
แต่ก็เปลี่ยนท่าให้บ่อย
อืม
ให้บ่อย
ให้บ่อยอย่างที่ก้องบอก
ถ้ารู้สึกเมื่อยก็เปลี่ยน
ถูกต้องครับ
อืม
ครับ
ถ้าจะให้ดีก็คือลุกเลยไปหยิบน้ำไปเข้าห้องน้ำแล้วค่อยกลับมานั่งใหม่
อืม อืม
นะครับ
แล้วมันมีอีกอันนึงที่ผมอยากจะรู้ส่วนตัวเลยคือ
ได้ครับ
บางคนอ่ะชอบใส่กระเป๋าตังค์ ไว้ตรงนี้ผมอยากจะถามครูก้องหน่อยถ้าสมมติใส่กระเป๋าตังค์แล้วก็นั่งทับบ่อยๆเนี่ยมีส่งผลกระทบอะไรกับร่างกายเราบ้าง
พอนั่งรู้สึกไหมครับว่าไอ้ด้านที่มีกระเป๋าตังค์ ก้นมันก็ต้องยกสูงกว่า
ถูกต้องมันจะแบบเอียงๆอย่างนี้
ถูกต้องไหมครับ สะโพกเราก็อยู่ในท่าที่เอียง
อ่า
นะครับ กล้ามเนื้อหลังฝั่งที่ยกอ่ะก็จะต้องทำงานอยู่ตลอด
อ่า
แล้วเชื่อเถอะว่าไม่รู้สึกสบายหรอกครับดังนั้น
อ่า
ก็ไม่ควรทำนะครับก็ควรเคลียร์กระเป๋าวางบนโต๊ะอะไรให้ดีนะครับ
หลายคนอาจจะลืมแล้วก็แบบเฮ้ยไม่น่าจะเป็นไดหรอกคือ ระยะสั้นๆคุณอาจจะรู้สึกแค่เมื่อยเฉยๆ
ใช่
แต่ระยะยาวเอาจริงอันนี้ผมขอแชร์ส่วนตัวแล้วกัน
ครับ
นั่งตลอดเลยตอนเรียน
อืม
หมอนรองกระดูกหรือว่าเส้นประสาทเนี่ยมันเคลื่อนแล้วก็แบบต้องกินยาแก้ปวดตลอดเลย
อ๋อครับ
ก็เลยแบบว่าหมอว่าแนะนำว่าก็เอาอันนั้นออกแล้วก็ออกกำลังกายแล้วลองอะไรดูเฮ้ยดีขึ้น
ครับ
แล้วก็เลยเป็นความจำมาตลอดแล้วว่าต่อไปฉันจะเลิกนั่งทับกระเป๋าสตางค์แล้วอันนี้ฝากไปถึงผู้ชายนะผู้ชายหลายๆคนบางทีวัยรุ่นหรืออะไรที่ยังติดนิสัยนี้อยู่แนะนำเนี่ยกันตามผู้เชี่ยวชาญให้เรียบร้อย
ใช่ครับเพราะว่าคือเราคิดว่ามันแป๊บเดียวครับแต่จริงๆเราเผลอตัว
อืม อืม ครับ
บางทีไม่ว่าจะทำงานหรือว่าเล่นเกมก็ตาม เผลอแป๊บเดียวผ่านไปแล้วชั่วโมง2ชั่วโมง
โอ้เออ
มันหมายความว่าเราอยู่ในท่านั้นตลอดอะครับ
อืมอันนี้ระวังระวัง
ใช่ก็ต้องสงสารกล้ามเนื้อของคุณด้วยนะครับ
โอเคเราได้เยอะไหม
ได้เยอะครับแต่ว่า
ได้ความรู้เยอะไหมเรื่องนี้
ผมขออีกข้อหนึ่งได้ไหมอันนี้เป็น
<laughs> ได้ครับ
อ่ะ
ของภรรยาผมที่ชอบทำแล้วผมไม่ค่อยเห็นด้วย
ได้เลยครับ
คือนั่งอะไรก็ช่างนั่งโซฟานั่งโต๊ะนั่งอย่างเงี้ยสิ่งที่เขาต้องมีคือหมอนนะครับ
อืม
หมอนมาวางอย่างนี้แล้วเขาก็อย่างเงี้ย
อืม
ดีไหม
มันคืออะไรไหม
หมอนเนี่ย
มันคือ arm support ไงครับ
อืม
เออ
แทนเก้าอี้ที่เขาไม่มี arm support
อืม
พอไม่มีหมอนเนี่ยเขาก็จะรู้สึกแขนห้อยต่องแต่งเนาะหรือว่าจะวางอะไรก็ต้องยกสูงขึ้นไป
อื ม อืม
อืม
แสดงว่าหมอนนั้นน่ะกำลังทำหน้าที่แทน arm support
อ
ที่เขาไม่มีในเก้าอี้นั้น
ืม
อืม
ดังนั้นเห็นไหมครับ
ตรงนี้ จำเป็นนะ
arm support เริ่มสำคัญขึ้นมาแล้วพอกล้อง
อ่า อ่า
<laughs> จำเป็นแล้ว
พูดไปเรื่อยๆเริ่มสำคัญขึ้นมาแล้ว
แขนมันจะไม่ตกเนาะ
อ่าใช่ครับเพราะแขนเราสบายอย่าลืมนะครับแขนเราเนี่ยมีน้ำหนักนะ
<laughs> ใช่
อืมอืม
ประมาณนึงเลยแหละ5โล7โลแล้วแต่น้ำหนักตัวแต่ละคน พอแขนมันไม่ถูก support หรืออะไรเนี่ยตรงเนี้ยต้องทำหน้าที่ดึงขึ้น
อืม
ไม่ให้มันห้อยลงใช่ไหมครับทีนี้ถ้ามีอะไรวาง
อืม
support ปุ๊บตรงนี้ก็จะพักผ่อน
อ
อ่า
คลาย สืบายๆไม่ต้องทำงานหนักละ
ม
ถ้าใครไม่เชื่อว่าแบกแขนตัวเองแล้วหนักนะลอง
เออ
<laughs>
ยืนไว้อย่างนี้สักประมาณ10 นาทีนะฮะ
ใช่ใช่
<laughs> รับรองคุณได้กล้ามแน่นอน
<laughs>
เออนี่ดีมันก็จะมีวัสดุบางอันที่เขาจะแบบเหมือนคล้ายๆหมอนแต่ว่าสวมเข้าตัวเราได้
โอเค อืม ใช่ใช่ใช่ครับ
อ่า
แล้วก็ตัวนี้เอออันเนี้ยเป็นหลักการ
อืม
arm support
ใช่ครับคือ
อ่า
เอออันนี้เป็นเรื่องที่ดี
arm support นั่นเอง ครับ
ครับผมโอเค
ถือว่าเราได้ข้อมูลเยอะมากสำหรับเรื่องของการนั่งนะฮะรูปแบบของการนั่งว่าเป็นยังไงตัวสูงตัวเตี้ยนะครับขาระยะขามีผลหมดนะครับแล้วก็เรื่องของ
อืม
arm support ด้วยขอบคุณเต็นท์มากๆเลย
ครับผมครับ
ต่อไปนี่เดี๋ยวเราจะแนะนำเรื่องของเก้าอี้ละเพราะว่าตอนนี้คือเรามีเก้าอี้จาก
ครับ
Ergotrend ครับมาให้ชมถึง5แบบก็คือจะตอบโจทย์กับทางที่เราคุยกันเลยครูก้องเราก็จะมีแบบว่าตั้งแต่สมมติตัวนี้เริ่มต้นตัวนี้ในรุ่น
ครับ อืม
Glacier นะครับ
อืม
Ergotrend Glacier ถือว่าถูกที่สุด
ครับ
เนาะสิ่งที่ทางครูก้องเห็นก็คือจะเป็นเบาะถ้าสมมติเนี่ยมันจะเป็นเบาะเขาเรียกว่าเป็นเบาะ ที่เป็น memory foam อะไรประมาณนี้เนาะ
อืม ครับ
แล้วก็ที่มีช่วงหนึ่งที่เราพูดว่าบางคนเหงื่อออก
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย อันนี้จะดีกับไม่ดีอะไรกับใครเหมาะสมกับใครบ้าง
ก็ ขอเปรียบเทียบกับตัวเมื่อกี้เลยครับ
อ่า
เราก็จะเห็นว่า วัสดุผ้าเนี่ยครับจะต่างกันเนาะ
ครับ
ตัวนู้นจะได้ความ นุ่มแอบนุ่มกว่านิดนึงนะครับแต่วัสดุผ้าเนี่ยอาจจะระบายอากาศไม่ดีเท่าตัวนี้
นุ่ม ครับ อือฮึ
ไม่ใช่ว่าไม่ดีแต่ไม่ดีเท่าตัวนี้
อ่า
นะครับตัวนี้จะ มีความเป็นแบบรูเยอะๆ
ครับ
ช่วยระบายอากาศดังนั้นพออากาศมันถ่ายเทแล้วก็ air flow มันดีครับ
อืม
การที่เหงื่อมันจะค้างอยู่ตรงข้อพับหรือใต้ขาเราเนี่ยก็จะน้อยลง
อ่า
ก็จะรู้สึกว่าแบบเหงื่อไม่ได้เฉอะแฉะ
ครับ
ติดเบาะอะไรขนาดนั้นนะครับ
แต่ถ้าให้ดูแล้วก็คือเรื่องของ การ support เรื่องของระยะขาอันนี้รุ่นนี้มันจะเลื่อนมาข้างหน้าไม่ได้ดังนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าใครที่ขายาวเนาะคุณก็ต้องมาลองนั่งดูแล้วคุณดูว่าไอ้ระยะที่จะสอดตรงใต้ขาตรงเนี้ยมันเหลือประมาณ 2-3 นิ้วไหม
ครับ
ถ้าเหลือโอเคแต่ถ้าสมมติว่ามันเกินเนี่ย ก็อาจจะต้องเลือกตัวที่มันยาวขึ้นหรือตัวที่มันสามารถปรับได้
ครับ ให้เหมาะสมแต่ละคนใช่ครับ
แต่อีกส่วนหนึ่งคือตัวนี้มันจะไม่มี lumbar support ที่แบบตัวนั้นปรับได้แต่คือมีนิดนึงแต่อาจจะไม่ได้แบบว่าสามารถปรับให้มันเป็น
ใช่
custom ตามที่เราต้องการ
คือ ใช่ครับถ้ามีโอกาสก็คืออยากให้ไปลองด้วยตนเอง
อืม
นะครับ ว่าเหมาะกับตัวเราไหมและเราชอบไหมทั้ง feeling การนั่ง
ครับ
นะครับว่านุ่ม พอที่เราต้องการไหมแล้วก็ระบายอากาศเป็นยังไงบ้างนะครับรวมถึง
ครับ
lumbar support เนี่ยที่ส่วนโค้งที่เขาให้มาเนี่ย เพียงพอกับ หลังเราไหมนะครับ
ครับ
แต่ตัวเนี้ยที่ดีคือสามารถปรับขึ้นลงได้นะครับแล้วก็ตัว
ครับ
arm support ก็สามารถปรับได้เหมือนกัน
อืม
นะครับรวมไปถึงตรง
ครับ
head support นะครับมันก็จะมีการทิวขึ้นได้แล้วก็รวมถึงการปรับสูงขึ้นได้ด้วยนะครับ
ตรง head มี head support ให้ แต่ถ้าสมมุติว่าใครที่มี งบประมาณที่สูงขึ้นเราก็ต้องดูเลือกอีกอันนึงอย่างเช่นอาจจะไม่ได้ชอบเบาะที่มันเป็นเบาะนุ่มแบบนั้นมีแบบระบายอากาศแล้วก็มี
ครับ ครับ ครับ
lumbar support ก็จะเป็นรุ่น Cross เนี่ยก็จะมีส่วนที่ต่างก็คือ lumbar support เนาะ
ใช่ครับที่มันนูนมากกว่า
ที่เพิ่มขึ้นมา แล้วก็รูปแบบของตัวที่นั่งก็จะเป็นแบบตะข่ายนะครับปรับสูงต่ำส่วนใหญ่คือมาตรฐานของเก้าอี้ส่วนใหญ่ปรับสูงปรับต่ำปรับตัว arm support เนี่ยได้ค่อนข้างที่จะหมดละที่เหลือเราไปดูว่ามี lumbar ไหมที่เราต้องการความยาวได้ไหมตัวนี้มีที่รอง support นี้หรือเปล่าอันนี้ก็จะมีให้ได้เลือกเช่นเดียวกันอีกตัวหนึ่งครับก็อันดับต่อมาตัวนี้มันจะเป็นคล้ายๆ feature แบบ เป็นผ้า เป็นผ้าคืออย่างที่บอกบางคนอาจจะชอบแบบความนุ่มแบบนี้เนาะในมาตรฐานก็จะมีให้คล้ายๆกันตัวนี้เป็น Ergomatic Pro ที่นั้นขึ้นมาจะเห็นว่ามันมีความแตกต่างเรื่องของวัสดุผ้า
ใช่ครับ
ตรงนี้มีคำแนะนำไหมครับว่าผ้าตรงนี้กับสมมุติว่าเป็นผ้าตัวนั้น มันแตกต่างอะไรกันหรือเปล่า หรือว่าถ้าจะให้เลือกจริงๆจะ
อืม
ถามว่าถ้าชอบแบบเบาะนุ่มและเป็นแบบผ้าเนี่ย ตัว texture ตรงนี้มีผลไหม
สำคัญที่สุดคือ feeling ครับ
อืม
บางคนคือชอบไม่เหมือนกัน
ครับ
นะครับบางคนชอบ feeling แบบนี้ texture แบบนี้บางคนชอบนิ่มๆนวลๆแบบนี้หรือบางคนมีปัญหาที่
ครับ อืม
กวนใจมากกว่าคือระบายอากาศไม่ดี
ระบายกันอืม
เหงื่อฉันออกเยอะมากดังนั้นเก้าอี้ตัวไหนที่จะเหมาะสมกับคุณเนี่ยควรที่จะมาลองนั่ง
อืม อืม
ลอง feeling ดู
ครับ
นะครับ
อีกอันหนึงถ้าสมมุติว่าเป็นแบบเหตุผลส่วนตัวของผมที่ผมเคยเจอถ้าบางอันถ้ามันแบบลื่นเกินไปผมเคยเจอปัญหาที่แบบว่าบางวันใส่สแล็ก
ตัวไหลเหรอ
ตัวไหลคือเวลาเรานั่งไปอย่างเงี้ยแล้วอยู่ดีมันไหลไป <laughs> แล้วเบาะบางทีมันเป็นระดับราบที่มันไม่สามารถชันได้มันไม่มีความชัน
อืม
เวลาเรานั่งไปเสร็จปุ๊บตัวเราก็จะเริ่มเอนนิดนึงแล้วมันก็จะไหลไปอยู่ประมาณเนี้ย
อืม
texture ตรงนี้น่าจะมีผลด้วยส่วนหนึ่งในการยึดเกาะ
ถ้าพูดอย่างนี้มีผลครับ
อ่า อ่า
ก็เนี่ยอย่างที่เราลองสัมผัสกันมาจะรู้สึกว่าตัวนี้จะมีความ
อ่า
มี resistance นิดนึงมีแรงเสียดทานนิดนึงแต่แบบไม่ถึงขั้นที่จะถูขาให้เราบาดเจ็บนะครับแต่ก็คือจะลดการไหลตัวไหลแบบที่พี่ต้อมพูดเมื่อกี้ได้น้อยลง
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่ อ่า อ่า อืม อ่า แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เห็นก็คือเรื่องของความชันของเบาะนิดนึงเพราะตัวนี้มันจะ ไม่ค่อยมีความชันเนาะมันเป็นเหมือนแบบเลเวลประมาณแบบก็ระนาบเดียวกันแต่อันนี้ก็จะมีความชันขึ้นมานิดนึง
ครับ
นะครับอันนี้ก็จะดูได้คือบางคนอาจจะชอบรูปแบบสไตล์นี้ก็ลองนั่งดู
ครับ
ตัวนี้ Ergomatic Pro นะครับจาก Ergotrend แล้วก็ถ้าเป็นอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นสายของเกมเมอร์นะฮะ
โอ
ตัว้นี้จะชื่อว่ารุ่น Stunt นะครับ Stunt ก็จะดีไซน์คือมันก็มี lumbar support มีตะข่ายแบบ mesh ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ Arm Support มีให้ตัวนี้นะครับ เลื่อนได้แล้วก็มีสีสันมาให้นะฮะก็รูปแบบคล้ายๆกันหลากหลายอันก็ลองนั่งนะครับ แต่ตัวท็อปสุดสำหรับเกรดผู้บริหารหรือว่าใครที่ต้องการแบบ ฟีเจอร์แบบสูงสุดเลย ตัวนี้จะมีชื่อรุ่นว่า Ultimate Spacio ที่คุณครูกล้องนะครับพาเราดูแล้ว ทุกอย่างครบพร้อม แล้วก็จะมีเสริมตรงนี้ให้ด้วย ที่แบบเวลาที่เราแบบอยากจะ พักผ่อนหรือว่าเอนตัวเอนกายอะไรเงี้ยก็สามารถที่แบบเอนลงไปได้ประมาณนี้ นี่นะครับก็เป็นตัวอย่างของเก้าอี้จาก Ergotrend ซึ่งเขาเป็นผู้ผลิตแล้วก็จัดจำหน่ายเก้าอี้เพื่อสุขภาพ ก็มีหลากหลายซีรีส์มาให้เราได้ดูนะตอนนี้ แต่จริงๆ คือมันมีหลากหลายรุ่นมากกว่านี้นะ คุณผู้ชมสามารถไปเลือกว่าแบบงบประมาณแบบไหน รูปแบบแบบไหน รูปทรงแบบไหนที่คุณผู้ชมชอบ แล้วก็ based on จากคำแนะนำที่คุณครูก้องให้พวกเรา ผมว่ามันเป็นประโยชน์มากๆเลยสำหรับ ตอนนี้ผมเชื่อว่านะหลายๆคนน่ะที่นั่งทำงานอยู่นะตอนนี้แล้วก็เกิดคำถามก่อนตั้งแต่ตอนที่เราคิดกันนั่นแหละ จะหาเก้าอี้สักตัวดีๆ เพื่อมาให้ support การทำงานของเราเลือกแบบไหนดี
ใช่ครับ เพราะว่าการทำงานหลายๆคนคือทำงาน work from home หรือว่าจะต้องแบบตัดต่องานนั่งอยู่บนเก้าอี้ตัวนี้นานๆดังนั้น
ครับ
เก้าอี้ตัวนี้ก็เหมือนเป็นเครื่องมือการทำงานอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆที่คุณจะต้องมานั่งทุกๆวันวันละ
อืม
8-10 ชั่วโมงดังนั้น ตั้งใจแล้วก็ใส่ใจกับการเลือกเก้าอี้ของคุณให้ดี
ต้องลงทุนใช่ไหม
ใช่ครับ
ต้องลงทุนให้ถูกอืม
คือเพราะว่าถ้าไม่ลงทุนกับเก้าอี้หรือว่าไม่ปรับเปลี่ยนท่าทาง
อืม
คุณอาจจะต้องไปลงทุนกับการเข้าคลินิกกายภาพ <laughs> รักษาหลังตัวเอง
รู้ พูดอย่างนี้รู้สึกปวดหลังเลยทีเดียว
รักษาบ่า ไหล่ตัวเองนั่นแหละครับ
โอเค
ครับ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณครูก้องมากๆครับโอ้ได้ความรู้เยอะมากนะฮะทั้งผมเองทั้งน้องๆใน
ครับ
Office เองและเชื่อว่าทั้งผู้ชม ทั่วประเทศของเราน่าจะได้เห็นกันนะครับอ่ะเราก็ลองไปเลือกดูสำหรับใครที่สนใจนะเก้าอี้สุขภาพมีหลากหลายยี่ห้อหนึ่งในนั้นก็คือแบรนด์ของ Ergotrend เช่นเดียวกันครับเป็นผู้นำในเรื่องของเก้าอี้ Ergonomic ที่ใช้งานสำหรับ Office นั่งแล้วนี่จะทำให้เรา ลดอาการปวดเมื่อยล้านะครับทำให้ปรับสรีระให้ตามเหมาะสมตามความต้องการของพวกเราได้ ถ้าคุณสนใจก็สามารถไปดูตามร้านตัวแทนจำหน่าย หรือว่าหาช่องทางการสั่งซื้อได้เดี๋ยวผมจะเพิ่มให้ในวิดีโอนี้แล้วก็ในใต้คลิปนะครับยังไงก็ตามไปดูกันได้เลยนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณครูก้องอีกทีนึงนะฮะที่มาให้ข้อมูลสำหรับพวกเราครับ
ยินดีครับ
ไว้พบกันในคลิปหน้าครับว่าเราสองคนขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ